พ่อค้าแม่ค้าในตลาดม้งพากันแตกตื่นหลังชายวัยกลางคนคลุ้มคลั่งถือมีดข่มขู่ทำร้ายหลังจากขอเงินภรรยาแล้วไม่ได้สอบถามชาวบ้านชายดังกล่าวทำเกือบทุกวันวอนเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาจับกุมนำตัวไปรักษาหวั่นในอนาคตเกิดเหตุร้ายแรง พาณิชย์จังหวัดลำพูนโชว์อัตลักษณ์ผ้าไทยสวมใส่ผ้าทอภายใต้โครงการพัฒนาหัตถอุตสาหกรรมสร้างสรรค์สู่สากลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทุกภาคส่วนร่วมกันสร้างฝาย หกสิบสาม ฝายภายในวันเดียวบนเพจดอยสุเทพปุยเพื่อสร้างความชุ่มชื้นเฉลิมฉลองเชียงใหม่ เจ็ดร้อยยี่สิบ ปีพร้อมทำให้ครบ เจ็ดพันสองร้อย ฝายทุกอำเภอเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งและหมอกควันและฟื้นฟูสภาพธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงของข่าวท้องถิ่นนะคะวันนี้วันจันทร์ที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะมาติดตามข่าวสารได้เช่นเคย สิบแปดนาฬิกาโดยประมาณทาง แอล ซี Cable ที วี เชียงใหม่ช่อง สี่ แห่งนี้เป็นประจำทุกวันนะคะวันนี้เริ่มต้นกันด้วยประเด็นของชายวัยกลางคนค่ะเกิดอาการคลุ้มคลั่งนะคะไม่สวมเสื้อผ้าแล้วก็ถือมีดทั้งมีดยาวแล้วก็มีดสั้นค่ะไล่ตะโกนนะคะท้าชกต่อยกับพ่อค้าแม่ค้าภายในตลาดชาวเขาบ้านห้วยลึกตำบลปิงโค้งอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งจากการสอบสวนนะคะก็ทราบว่าชายคนดังกล่าวได้ไปขอเงินภรรยาค่ะที่ขายของอยู่ในตลาดแห่งนี้แต่ว่าภรรยาไม่มีให้นะคะจึงเกิดอาการโมโหขออภัยค่ะแล้วก็คลุ้มคลั่งถือมีดไล่ท้าชกต่อยกับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดจนทำให้นักท่องเที่ยวที่จอดรถซื้อของแตกตื่นกันค่ะภาพเหตุการณ์ช่วงเย็นเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะขณะที่ผู้สื่อข่าวของเราได้จอดรถบริเวณตลาดชาวเขาบ้านห้วยลึกตำบลปิงโค้งอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่บริเวณใกล้กับศูนย์พัฒนาโครงการหลวงห้วยลึกได้พบชายคนหนึ่งค่ะเกิดอาการคลุ้มคลั่งไม่สวมเสื้อผ้าร่างกายอ้วนท้วมผิวออกคล้ำถือมีดตะโกนโวยวายท้าชกต่อยไปมานะคะจนทำให้นักท่องเที่ยวที่พบเห็นพากันวิ่งหนีหวั่นจะถูกทำร้ายซึ่งชายดังกล่าวได้นำมีดยาวมีดสั้นและขวดออกมาเดินตะโกนไปทั่วตลาดค่ะจนทำให้การค้าขายได้หยุดชะงักลงเพราะหวั่นเกรงแต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าก็ไม่มีการตอบโต้นะคะมีเพียงชายที่คาดว่าจะเป็นญาติคนนี้ละค่ะมาห้ามปรามแต่ก็ไม่สามารถห้ามได้ใช้เวลาเกือบ สามสิบ นาทีก่อนที่ชายคนที่คลุ้มคลั่งจะขับขี่รถจักรยานยนต์ออกไปค่ะจากการสอบถามนะคะทราบว่าชายคนดังกล่าวคือนายจันตาเป็นชาวไทยใหญ่อายุ สามสิบห้า ปี มีภรรยาคือนางไม้เป็นชาวเขาเผ่าม้งขายของในตลาดแห่งนี้ก่อนเกิดเหตุนายจันตาได้มาขอเงินภรรยาค่ะซึ่งภรรยาก็ไม่มีให้เนื่องจากว่ายังไม่ได้ขายของนะคะหลังจากนั้นนายจันตาก็เกิดอาการโมโหคลุ้มคลั่งค่ะถือมีดท้าชกต่อยไปทั่วนะคะซึ่งก็มีการแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจไปแล้วหลายครั้งค่ะแต่ก็ยังไม่มีใครเข้ามาจับกุมหรือว่าดำเนินการแต่อย่างใดนะคะชาวบ้านก็เกรงว่าการก่อเหตุหลายๆครั้งที่ผ่านมาอาจจะโชคดีแต่ว่าครั้งหน้าเนี่ยอาจจะเกิดเหตุที่ไม่คาดฝันได้นะคะต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำตัวนายจันตาคนนี้ค่ะไปรักษาเพราะว่าเกรงว่าอาจจะเกิดเหตุอะไรที่ อาจจะไม่ได้โชคดีเหมือนครั้งนี้นะคะอาจจะเกิดเหตุที่ร้ายแรงขึ้นได้ค่ะเพราะว่านายจันตาคนนี้ก่อเหตุบ่อยมากนะคะเมื่อขอเงินภรรยาแล้วไม่ได้ก็จะถือมีดถือดาบค่ะมาก่อเหตุท้าชกต่อยกับพ่อค้าแม่ค้ารวมถึงนักท่องเที่ยวที่มาจอดรถซื้อของในตลาดแห่งนี้ด้วยค่ะ นั่นแหละค่ะเจ้าหน้าที่นะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องรีบเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็เข้าไปดำเนินการกันด้วยนะคะเพราะว่าตลาดแห่งนี้ก็เป็นตลาดที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะแวะซื้อของฝากกันนะคะทั้งผักผลไม้ต่างๆค่ะหากเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นแล้วนะคะก็คาดว่าคงจะไม่มีใครอยากจะแวะนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าต่างคนก็ต่างว่าจะกลัวถูกลูกหลงด้วยนะคะก็มีการถือมีดทั้งมีดยาวมีดสั้นมีอาวุธครบมือนะคะคุณผู้ชมหากไม่โชคดีเหมือนครั้งนี้นะคะครั้งต่อๆไปก็อาจจะเกิดเหตุที่ไม่คาดฝันได้ดังนั้นต้องรีบลงพื้นที่ไปตรวจสอบกันด้วยนะคะก็ทางชาวบ้านก็ฝากมานะคะถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจกันด้วยค่ะต่อกันที่พาณิชย์จังหวัดลำพูนนะคะโชว์อัตลักษณ์ผ้าไทยสวมใส่ผ้าทอค่ะจัดขึ้นภายใต้โครงการพัฒนาหัตถอุตสาหกรรมสร้างสรรค์สู่สากลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งจัดขึ้นภายในงานลานาเอ็กซ์โป สองพันสิบหก ค่ะที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดรอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่ นางเฟื่องฟ้าจุฬาธรรมกุลพาณิชย์จังหวัดลำพูน นางนิชาดาสุริยะเจริญปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันแถลงข่าวอัตลักษณ์ไทยสวมใส่ผ้าทอ และกิจกรรมการประกวดเพื่อลุ้นรางวัลกว่า หนึ่งแสน บาทค่ะนางเฟื่องฟ้าจุฬาธรรมกุลเปิดเผยว่ากลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งซึ่งประกอบด้วยจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แม่ฮ่องสอน เป็นกลุ่มจังหวัดที่มีวัฒนธรรมที่หลากหลาย โดยเฉพาะภูมิปัญญาการทอผ้าในแต่ละจังหวัด มีผ้าทอที่มีชื่อเสียงและเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของตนเอง ซึ่งกลุ่มจังหวัดต่างๆได้ให้ความสำคัญในเรื่องดังกล่าว จึงได้จัดกิจกรรมโครงการและรณรงค์การสวมใส่ผ้าทอ ในชื่องานอัตลักษณ์ผ้าไทยสวมใส่ผ้าทอ ภายใต้โครงการพัฒนาหัตถอุตสาหกรรม สร้างสรรค์สู่สากลประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบเก้า โดยส่งเสริมผ้าทอให้มีช่องทางการตลาด อัตลักษณ์ภูมิปัญญาผ้าทอและผลิตภัณฑ์ต่อเนื่อง ซึ่งเป็นความร่วมมือของ สี่ จังหวัดและสำนักงานพาณิชย์จังหวัดลำพูนเป็นเจ้าภาพในการจัดงานค่ะกิจกรรมหลักและการพัฒนาผ้าทอเริ่มตั้งแต่การพัฒนาตัวผู้ประกอบการ ตั้งแต่การออกแบบดีไซน์เข้ามาช่วยให้ผ้าทอของพื้นถิ่นชุมชน มีการพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่สามารถเพิ่มมูลค่า และสร้างโอกาสทางการตลาดได้ โดยการนำดีไซเนอร์มาช่วยในการพัฒนาผ้าทอเดิม ให้กลายเป็นเสื้อผ้าแฟชั่น ที่มีดีไซน์เก๋ไก๋สามารถสวมใส่ได้ง่ายในชีวิตประจำวัน ภายใต้คอนเซปต์ของ Ready to Wear Easy to Use เป็นคอลเลกชันผลิตภัณฑ์ทั้งสิ้น ยี่สิบ ชิ้นงาน และนำคอลเลกชันดังกล่าวไปทำการเชื่อมโยงทางการตลาดสู่สากล โดยจัดแสดงใน Who's Next สองพันสิบหก กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า ขออภัยค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา ซึ่งได้รับความสนใจแล้วก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากประเทศต่างๆ ที่มาร่วมงานไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น ฝรั่งเศส สหรัฐอเมริกา โปแลนด์ค่ะ การจัดงานในครั้งนี้เป็นการรณรงค์การสวมใส่ผ้าทอ โดยเฉพาะการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการจัดประกวดอัตลักษณ์ไทยสวมใส่ผ้าทอ โดยได้เปิดรับสมัครทั้งองค์กรหน่วยงานสถาบัน ห้างร้านบริษัทสถาบันการศึกษาสมาคมชมรม และกลุ่มองค์กรอื่นๆที่อยู่ในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งให้จัดส่งภาพถ่ายของสมาชิกในองค์กรนะคะจำนวน ห้า คนขึ้นไป ที่แต่งกายด้วยผ้าทอพื้นถิ่นในภาคเหนือมีความสวยงามโดดเด่น และสามารถใช้สวมใส่ในชีวิตประจำวันได้ พร้อมกับเอกสารใบสมัคร พร้อมหลักฐาน เพื่อให้คณะกรรมการนะคะพิจารณาคัดเลือกในรอบที่หนึ่งผู้ที่เข้าประกวดนะคะแล้วก็ผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการ สามารถนำภาพถ่ายที่ตัวเองส่งมาประกวดนี่แหละค่ะนำไปเผยแพร่ทางสังคมออนไลน์ทาง Facebook นะคะ ในหน้าเพจชื่อรณรงค์สวมใส่ผ้าทอ พร้อมกับติดแฮชแท็กกลุ่มองค์กรของตนเองค่ะ ในการรณรงค์สวมใส่ผ้าไทยนะคะ แล้วก็ต้องมีการแชร์ออกไปนะคะ หากภาพของใครมีการแชร์ มียอดแชร์สูงที่สุดค่ะ ก็จะได้รับเงินรางวัลในการประกวดสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทค่ะ ค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะผู้ที่สนใจค่ะสามารถส่งรูปถ่ายนะคะเข้าร่วมประกวดในอัตลักษณ์ไทยสวมใส่ผ้าทอในครั้งนี้ได้ค่ะก็งานนี้จัดขึ้นโซนที่ห้านะคะภายในงานลานาเอ็กซ์โป สองพันสิบหก ค่ะที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะคะก็ขอเชิญชวนนะคะท่านที่สนใจค่ะต่อกันที่หลายภาคส่วนค่ะร่วมกันสร้างฝายชะลอน้ำนะคะคุณผู้ชมกว่า หกสิบสาม ฝายที่สำคัญสร้างแล้วเสร็จภายในวันเดียวค่ะเพื่อเป็นการสร้างความชุ่มชื้นนะคะให้กับป่าไม้แล้วก็ลดปัญหาภัยแล้งแล้วก็ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยนะคะที่สำคัญเป็นการเฉลิมฉลองในโอกาสที่เชียงใหม่ครบรอบ เจ็ดร้อยยี่สิบ ปีค่ะ ที่บริเวณลานน้ำตกมณฑาธานอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยพระสงฆ์ฝ่ายปกครองผู้นำท้องถิ่นทหารนักศึกษาประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ทุกภาคส่วนค่ะร่วมกันจัดทำฝายจำนวน หกสิบสาม ฝายแล้วเสร็จภายในวันเดียวนะคะในเขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยโดยมีนายมงคลสุขใสรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมสร้างฝายสร้างความชุ่มชื้นเฉลิมฉลองเชียงใหม่ เจ็ดร้อยยี่สิบ ปีและเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสทรงครองสิริราชสมบัติเป็นปีที่ เจ็ดสิบ และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในวโรกาสพระชนมายุครบเจ็ดรอบในช่วงหลังของการเกิดปัญหามลพิษหมอกควันและภัยแล้งจำเป็นต้องมีมาตรการสร้างความยั่งยืนโดยการสร้างความชุ่มชื้นให้เมืองเชียงใหม่ซึ่งอำเภอเมืองเชียงใหม่มีเป้าหมายจะดำเนินการสร้างฝายในเขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยซึ่งเป็นที่ตั้งของพระตำหนักภูพิงราชนิเวศและวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารถือเป็นสถานที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่โดยจะดำเนินการสร้างฝายในพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยจำนวน เจ็ดร้อยยี่สิบ ฝายและจะสร้างในทุกอำเภอให้ครบ เจ็ดพันสองร้อย ฝายซึ่งการสร้างฝายเป็นแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ทรงตระหนักถึงความสำคัญของการอยู่รอดของป่าไม้ซึ่งปัญหาสำคัญที่เป็นตัวแปรของการอยู่รอดของป่าไม้นั่นก็คือน้ำอันเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ทรงเสนออุปกรณ์อันเป็นเครื่องมือที่จะใช้ประโยชน์ในการอนุรักษ์ฟื้นฟูป่าไม้ที่ได้ผลดีคือการใช้ฝายชะลอน้ำนั่นเองค่ะกิจกรรมทำฝายชะลอน้ำฝายประชารัฐตามนโยบายการแก้ไขปัญหาภัยแล้งและหมอกควันไฟป่าของจังหวัดเชียงใหม่ฟื้นฟูระบบนิเวศช่วยลดความรุนแรงของการเกิดไฟป่าโดยวัสดุที่ใช้ทำฝายเป็นวัสดุที่หาได้ในพื้นที่ลักษณะฝายเป็นฝายที่ตอกหลักไม้ไผ่กั้นเป็นคอกและนำหินใส่เรียงเข้าไปในคอกซึ่งลักษณะฝายบางที่จะแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับวัสดุที่หาได้ในพื้นที่นั้นๆค่ะ ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งความร่วมมือนะคะของทุกภาคส่วนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะที่ได้ร่วมกันสร้างฝายชะลอน้ำนะคะในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราก็ประสบปัญหาทั้งปัญหาหมอกควันค่ะคุณผู้ชมรวมถึงปัญหาภัยแล้งอย่างหนักเลยนะคะในปีนี้เรียกว่าหนักที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมาค่ะดังนั้นการสร้างฝายชะลอน้ำแล้วก็การรักษาระบบนิเวศค่ะก็จะช่วยบรรเทานะคะปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในปีต่อๆไปให้บรรเทาเบาบางลงบ้างนะคะรวมไปถึงปัญหาไฟป่าที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกวันนั่นเองค่ะปิดท้ายกันด้วยเรื่องของสภาพอากาศกันบ้างนะคะช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะคุณผู้ชมไปดูสภาพอากาศภาคเหนือของเรานะคะบริเวณภาคเหนือยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากที่จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแพร่น่านและเพชรบูรณ์ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากรวมทั้งปริมาณฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยค่ะพยากรณ์อากาศจังหวัดเชียงใหม่วันนี้นะคะจังหวัดเชียงใหม่มีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบ สี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสนั่นเองค่ะ ช่วงนี้นะคะก็ฝนตกบ่อยครั้งค่ะคุณผู้ชมตกหนักในบางพื้นที่ที่สำคัญต้องระวังในเรื่องของน้ำท่วมฉับพลัน แล้วก็น้ำป่าไหลหลากกันด้วยนะคะ ในช่วงนี้ก็มีข่าวออกไปหลายพื้นที่เหมือนกันนะคะ ที่มีน้ำป่าไหลหลาก แล้วก็มีดินสไลด์เกิดขึ้นนะคะ สร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนพี่น้องประชาชนนะคะ ในช่วงนี้ก็ต้องติดตามในเรื่องของสภาพอากาศกันด้วยนะคะ ของทางศูนย์อุตุนิยมวิทยานั่นเองค่ะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
ฮีดฮอยบะเก่า แววเสียงซึ้งครับ ลำนำจอย จวนแอวงานตามฮอย อารยธรรมมหัศจรรย์สีสัน วัฒนธรรมล้านนา กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่ง เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ลำปาง ลำพูน ขอเชิญพบกับสีสันอัศจรรย์แห่งวัฒนธรรมล้านนา วิถีชีวิต ศิลปะการแสดง และแหล่งท่องเที่ยว สามสิบ มิถุนายน ถึง หก กรกฎาคมนี้ ในงาน ล้านนา เอ็กซ์โป สองพันสิบหก ณ ศูนย์การประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ จังหวัดเชียงใหม่ บริเวณโซน Health Tourism แล้วปะกันนะเจ้า
ไอ้เปียกมันติดตังโต๊ะเราอยู่สองหมื่นครับ เนี่ยลูกเปียกแม่เปียกชื่อปลา ใครมากินไข่เต่า แฟนเปียกชื่อปอ
ออกทางนี้ทุกวัน
ทวงแบบสุภาพนะ อย่าใช้อาวุธรุนแรง
โอ้สมัยเนี้ยพี่โต๊ะบอลเขารู้จักเราดีนะพนันบอลน่ะเลิกเถอะ
ชีวิตปลอดภัยไม่พนันบอล
เจ็ดสิงหาประชามติร่วมใจประชาธิปไตยมั่นคง มีประชามตินี่ต้องไปแสดงความคิดเห็นกันหน่อยละ
ช้าก่อน การจะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญ ต้องแสดงให้ถูกหลักตามกฎหมายด้วยนะจ๊ะ
แล้วแสดงความคิดเห็นแบบไหนที่ทำได้หรือทำไม่ได้บ้างครับ
บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นเผยแพร่ความคิดเห็นเกี่ยวกับการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญโดยสุจริตและไม่ขัดต่อกฎหมาย เช่น การแสดงความคิดเห็นด้วยวิธีการที่ไม่มีลักษณะผิดไปจากข้อเท็จจริง รุนแรง ก้าวร้าว หยาบคาย ปลุกระดมหรือข่มขู่ และไม่ขัดต่อกฎหมายอื่น
แต่ถ้าเป็นการแสดงความคิดเห็นโดยการเผยแพร่ข้อความ ภาพ เสียง ที่ผิดไปจากข้อเท็จจริง หรือมีลักษณะรุนแรง ก้าวร้าว หยาบค ย ปลุกระดม ข่มขู่
ไม่ว่าจะเผยแพร่โดยการสัมภาษณ์
การโพสต์ การแชร์ข้อความทางไลน์ เฟซบุ๊ก หรือสื่ออิเล็กทรอนิกส์ การทำสัญลักษณ์ หรือส่งเครื่องหมาย
การจัดเวทีสัมมนาอภิปราย โดยไม่มีหน่วยงานของรัฐ สถาบัน การศึกษา องค์กรสื่อมวลชนตามกฎหมายเข้าร่วม
การแจกจ่ายเอกสารแผ่นพับใบปลิว
รายงานข่าวจัดรายการสื่อในทางปลุกระดม
การติดป้าย เข็มกลัด ธง ริบบิ้น เสื้อ เครื่องหมาย
การรณรงค์ให้คล้อยตาม ปลุกระดม ขัดขวาง โดยมุ่งหวังให้ผู้มีสิทธิ์ออกเสียง หนึ่ง ไม่ไปใช้สิทธิ์ออกเสียง สอง ให้ออกเสียงอย่างหนึ่งอย่างใด
การกระทำเหล่านี้ถือว่าเป็นการกระทำที่ก่อความวุ่นวาย
ซึ่งอาจเป็นเหตุให้ผู้กระทำต้องรับโทษทางอาญาได้ จากนี้เราก็สามารถแสดงความคิดเห็นการออกเสียงประชามติได้อย่างถูกต้องกันแล้ว
เจ็ดสิงหาประชามติร่วมใจประชาธิปไตยมั่นคง ร่วมออกเสียงประชามติเวลา แปดถึงสิบหกนาฬิกา